สบายดีพี่น้อง มาอันนั้น มาหาหน่อไม้เกือผา มาแวะเบิ่งนาเขาก่อน ป๊าดโต ลักกินบักถั่วก่อนเด้อ ลักกินบักถั่วก่อน ป้า บ่เก็บเมือขายแน่เนาะ บักถั่วเพิ่นนี่ มีของดีเงียบเลย บักถั่วเนาะ
ตอนหมู่เกี่ยวข้าวเด้
เอาเกี่ยวข้าว เอาป้อมเกี่ยวข้าว
โอ้ เกี่ยวละล้าเนาะ เกี่ยวบ่ได้กิน
หมากสาลี
สาลีแล้วเนาะ
เขาเอาไว้แนวเลย แก่เรายังไปหัก
โอ้ ไว้แนวผลิตแท้
แม่นบ่
หลาย
ข้าว ข้าวนาต้าว คนเต็ม
จ้างบ่เนาะ
บ่จ้างบ่ป้อม บ่ยิน บ่จ้างบ่ สิมารับจ้างเด้
วันละมื้อบ่
ฮะ ข้าวจะแม่นงาม
ข้าวเป็นไม่ใช่ข้าว
บ่ได้ใส่ปุ๋ย อ่อนเด้ อดเอา ปีหน้ามาเฮ็ดนำเฮา ซื้อรถไถก่อน ปีหน้ามาเฮ็ด มีนาเราบ่ได้เฮ็ด บ่มีรถไถ
เป็นแค่นั้นเขา
พี่น้องเอ้ย ผู้ แบบนี้แหละ สาวอึ่งจึงอยากมาเฮ็ดนา มีอันนั้นเรียบร้อยจ้ะ มีนาเรียบร้อยจ้ะ ซื้อแต่ ซื้อเข้ากันกับแม่เฒ่าลี เบิ่งข้าว สองวันเด้อ สวยงาม บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบ่เนี่ย อันกอง ใส่บะ ใส่ก็โซสิบ่หลายเนาะ ว้าว ตะม่วนพี่น้อง สาวอึ่งก็สิสู้สู้ เก็บเงินซื้อรถไถให้ได้ ปีหน้าสิมาเฮ็ด สาวอึ่งก็ซื้อนาต้าวคือนี่แหละ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ซื้อนำเขาเจ้า 40,000 ได้ 3 ปีนี้แหละซื้อรถ ซื้อนา บ่ได้ไปเฮ็ดจักปี ซื้อแล้วก็ปะไว้ โอ้ย เข้าป่าหาหน่อไม้ก่อน อยู่นาเขาเจ้าหลาย อยู่เหิงหลายแฮ่งสะออน นำก้นอาผาไปพี่น้อง อันนี้ก็คือผักแพวป่าเด้อพี่น้อง คือกระตบผักแพวบ้านเลยนี่ มาหาหน่อไม้ทางอันนาต้าว เขาเอิ้นนาต้าว หาตามแคมไฮ่แคมนาเขาเจ้า เอาพาพี่น้องมาเลาะป่าเลยมื้อนี้ เลาะป่าเลาะไฮ่นา แถวนาต้าว อันนี้ก็คือผักเกษตรเนาะ บ่แม่นผักเกษตร ผักแพวป่า แนมไปมีแต่ท่งไฮ่ท่งนาเขา สะออนเด้ บ่ถืกลอตเตอรี่บ่เนาะ พามาเฮ็ดนานี่ ซื้อรถไถนาเฮา หญ้างามแท้ เบิ่งพี่น้อง เขาเกี่ยวไปแล้วเด้นี่ กอข้าวก็ยังบ่สูง ไปทางใด เข้าทางใด
ออกมา เฮ็ดนา บ่มีนาเฮ็ด
เฮาผัดมีนา เฮาบ่มีรถเฮา เฒ่าลี่ก็บ่มีรถ เจ้าของก็บ่มีรถ หมากถั่ว อ้าว ก็อันเดียวนี่หมากถั่ว เออ ผู้ ถั่ว ถั่วเขาเจ้า บ่มีโตอ่อน เอาโตอ่อน ซีมจ้ะพี่น้อง ซีมได้ คืออ่อนง่ายเด้อ แบบนี้อะบ่อยากมาไกล ทำไมเห็นแล้วก็สะออน อันนี้ลังซับซ้าวไหม หมากถั่ว เขาปลูกไว้กิน มันหลายเขาเอาเด็ดไปขาย พวกกองข้าวเขาเจ้า พี่น้องเคยเห็นกองข้าวไหมบ่ พาพี่น้องไปเบิ่งกองข้าวก่อน
ยังบ่ได้เพิ่งเลยเนาะ เข้า
กองข้าวใหญ่ละ สะออนเด้เนาะพา ย่องกำข้าวเขา พี่น้องกำข้าว แบบนี้แหละบ้านซึ่งเฮ็ดอัน เฮ็ดกองข้าวเขาเฮ็ดแบบนี้ เขาบ่ได้มัดโคน เขามัดเป็นกำ เกี่ยวนำแล้วก็มัดเป็นกำนำ สะออนเด้เนาะ
ยังบ่ได้เพิ่งเลย
ยังไปเคิง ได้เป็นร้อยผมจะข้าว ได้กอไม้
ได้ น้อย
เห็นปะ ขวดหา มันแห้งเนาะ
แห้ง ต้นไม้ก็ได้
สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
หาหน่อไม้เด้อ
แล้วมื้อนี้ได้ เลาะป่าเลาะดง
มาหาเลาะป่า 2-3 วันเราบ่ได้กินแกงหน่อไม้ แม่นบ่ได้กินแล้วมันยากรสเมนูนี่ค่ะ
เลาะดง ไม้มัน โอ้ น่าเสียดาย
มื้อนี้เอาเสียมมาดงเดียว เอาผาหา ซึ่งคนถือกล้อง หาพอกินแล้วก็เมือ แล้วบ่ได้หาขายมื้อนี้
มาสวยละ
มาสวย ได้หน่อไม้นี่
ไม้ก็บ่อ่อน
หน่อไม้กะน้อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ มันนั้นฝนบ่ตกมันแก่ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ คันซื้อกินก็บ่คัก มันบ่เป็นหน่อไม้สด หน่อไม้แฮมคืน โอ้ย มุนไปละ
มีนกขาว มีบ่อนที่สะละ
หาหน่อไม้นางดินมันบ่มี
สะบ่ละ
แบบนี้แหละพี่น้องหาอยู่หากิน เขาเจ้าอันขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเขาก็มาหา เจ้าออกค่อยเข้า เจ้าเข้าค่อยออก เห็นบ่ บ่มี อันนี้ก็มาเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง สาธุแล้วนะ มาเฮือนแล้ว
จ้า
สิแกงหน่อไม้ใส่จูจี้ ไปหาหน่อไม้มาเรียบร้อย ก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง ได้น้อยหนึ่ง นี่ก็น้ำข้าวเบือ น้ำอันแกงใส่ใบบันดาง ใบมันแก้ว นี่พี่น้อง ได้น้อยหนึ่ง ไปคราวเดียว บ่แม่นว่าไปหาหน่อไม้ ไปส้มอันทุ่งนาเขา ป้า
จับสากมาเลย
จับสากมาตำ ตำแล้วแล้ว ไปบ่ถืกบ่อนพี่น้องเอ้ย ไปบ่อนบ่หลาย ไปบ่อนน้อย มันก็เลยได้ส่ำนี้ อัน
ซอย
เครื่องแกงเฮาก็นี่แหละ มีจูจี้แล้วก็มีซี้นหมู นี่จูจี้ มาทูจ้าเร็ว ทูจ้า ทูจ้า โอ้โห ทู กินน้ำตาลเด้อ ค้างขึ้นแล้วพี่น้อง รอแกง ฮะ เอาอีกบ่ กินน้ำตาลเอาอีก บัดนมผัดบ่กินของหวาน บัดน้ำตาลผัดกิน เอาหมูใส่พี่น้องบัดนี้ หม้อก็ฟดเลยเด้อ
จี แมงจี
นี่เอาแมงจุดจีใส่ โอ้ย แซ่บแท้ๆ ละมื้อนี้
ยังบ่ได้กินจักเทื่อเลย
เออ ปีนี้กันหากะเทื่อแรกนี่แหละนี่ ผัดจุดจีสดๆ อีกได้ ไต่รวมๆ อยู่ ซื้อ 80 บาท เกือบ 100 หนึ่งไปพี่น้องเอ้ย แพง
หายาก
ไปขุดก็บ่มีล่ะ มันหายาก เฮาบ้านนอกพอยังมีนอกกว่าเฮาอีก บ่ไปหา เปิดรอมันพดก็ล่นบัดนี้ ใส่ผักเน่าบัดนี้
ใส่เบิดเลยบ่
ใส่เบิดเลย
แกงผักเน่าเนาะ
แกงผักเน่านี่ ซื้อผักเน่ามาหลาย ใส่โลด ขะล่น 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 เออ ปีนมันลง โอ้
แมงกุจิ
โทรศัพท์มีกลิ่นนะเนาะโอ้ย
หอมทวดแล้วได้นี่
หอมหอมหอม
เริ่มอยากแล้วได้ไหนๆ
นะ น้ำลายไหลเลย
กรอบเลย
ตักแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวง่ายนำกันเด้อบดสุกูสุคน FC ทั้งไกลทั้งไกล มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตอนหน่อไม้น้อยเนาะ
ตอนผักเน่าหลาย
หน่อไม้บ่หลายมันนี่
พอดีละใส่อัน กินตอนนั้นจูจี้มานี่ กินตอนจูจี้ก็อันตอนนั้น ผักเน่า
กินเต็มที่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมือน้อยๆนี้มือน้อยๆนี้อยากแห้งแล้ว คลิปนี้สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าลาไปพร้อม แกงหน่อไม้ใส่จุดจี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย